ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เขามารับชมใหม่ครับผม อย่าลืม ก่อนที่เขาไป ชมคลิปนี้ครับ ก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับผม นี่ครับ มาวันนี้ผมสิพามาเบิ่ง ฮอยไก่ที่ FC เพิ่นบอกมานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นไก่หลายนี่พี่น้อง อู้เคลียร์คักเลยครับนี่ ครับนี่ครับ มันอยู่คือเพิ่นว่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ เขามาเห็นแต่ฮอยครับ นี่ครับ ผมมากับบักจอมโวครับ ว่าท่านได้เก็บของกระเป๋านะครับว่าสิเอาไปกินหญ้าเล่นก่อน นี่ครับ หลายอีหลีพี่น้องฮอยมันเคลียร์ เห็นปะ โอ้ เห็นเบิดครับนี่ โอ้ ปลาแตกเลยใบใหม่มุนเบิดเลย พี่น้อง อู้หลายครับหลายฮอยเขียวนี่อู้จังเลย นี่ครับ จังเลยครับผม ห้อยเขียคักเลย ผมมีเวลาที่แหละครับผมนี่ อยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม โอ้ย นี่ครับ เบิ่งคลิปนี้ก็เบิ่งกล่องลอยกันไปก่อนนะครับ คุยกันเล่นๆไปครับผมผู้ได้หมานบ่หมานก็ ส่งข่าวนี่เด้อครับผม มีกระแตเนี่ยว่ะ มีกระแต ผู้ได้หมานเนี่ยเนาะ FC ทั้ง อุบลหมานบ่เนาะครับ ส่งข่าวนี่เด้อคือจังเงียบๆไปนะครับ อู้ เคลียร์คักเลย มีคนมาหางกระแตแล้วครับผมนี่แล้วก็ เขาก็บอกว่ามีคนไล่เคยไล่ มันก็เลย ตื่นๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิมีคนเขามาต่อก็ได้ ผมก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่า ผมก็บ่ค่อยมีเวลาเข้าป่าครับ บ่ค่อยมีเวลาเข้าป่าส่วนหลายก็ เฮ็ดงานครับ ช่วงนี้ งานหลายงานหลาย นะครับ หลายครับ นี่มันออกมากินเคลียร์ปลาเขาเพิ่นนี่ครับนี่ นี่เพิ่นล้อมลวดน้ำไว้ นี่ครับมันมากินเขาเพิ่นนี่ล่ะเขาเพิ่นวานเขาหน้าปังนี่แหละครับ แต่เลาะๆกินอยู่แถวนี้แหละผมว่า เจ้าของนาเพิ่นเห็นครับเพิ่นเลยมาบอกนะครับ พูน ห้อยเขียกจังอยู่นะครับพี่น้อง ทางอุดรหมานบ่เนาะครับ 14โอ้ยห้อยกระแตเลยอัน มึงห้อยกระแตครับโอ้ย พี่น้อง นี่นะครับห้อยกระแตมันแลนสิแล้วครับนี่ ลงห้อยมันกิน นี่ครับโอ้ยต้นนี้ ห้อยกับแก่ตายโว้ย กับแก่ได้หูตาย อะไรกับแก่ยังตายพี่น้องเอ้ยงูเขียวคักๆเดี๋ยวนี้ ยับหนี้มันเฮา พาเราเลาะไปเบิ่งจักคราวหนึ่งครับ มาก็บ่เห็นไก่ เห็นแต่ห้อยนะ ห้อยก็มีห้อยหลายอยู่นี่ ดุดปลาดุดดงไว้พี่น้องเอ้ย มาทางแล้วครับ ห้อยตีนไก่ กินไปทางไหนวะ คนมาห่างกระเตี้ยคือเห็นซุมือ บัดคนมาเบิ่งไก่คือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็อยากเห็นอยู่ครับมันอยู่จังไดวะ โอ้ย ซีรี เอาละครับ คลิปนี้ก็เบิ่งสมีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วค่อยเบิ่งตัวไก่ครับหาโอกาส ให้พี่น้องเบิ่งตัวไก่อยู่ครับผมถ้ามีโอกาส ก็จะได้เห็นกันครับ ลาไปก่อนครับผมกับ จอมโว นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ